สวัสดีนะครับทุกท่านวันนี้ผมจะมาชวนคุยอัปเดตนะสถานการณ์ทางด้านภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับลความตึงเครียดนะครับในดอกกลางเนี่ยก็ดูเหมือนว่าจะมีมาหามนาจน,นะทั้งสองฝ่ายนะทางด้านสหร,รัฐทางรัสเซียเนี่ยมีส่วนหนุนหลังนะครับนะความขัดแย้งในดอกกลางหรือไม่นะครับกพดูเหมือนว่าทางอิหร่านก็มีรัสเซียหนุนหลังนะครับมาดูข่าวแปรต่างประเทศชิ่นี่กันนะครับพวกคุณอยากกล้าโจมตีอิหร่านการเตือนนะครับตรงของปูตินต่ออิสราเอล รัสเซียประกาศสนับสนุนเตหาราหรือไม่ผู้ช่วยบูตินนะครับเตือนข้อควรระมัดระวังอิสราเอลต่อการโจมตีอิหร่านลับล้อมนะครับเตือนอิสราเอลต่อการโจมตีบรรดาที่ตั้งนิวเคลียร์ของอิหร่านอักซารัสเซียจีนอิหร่านกําลังมารวมกันต่อต้านอิสราเอลหรือไม่เซอร์เกย์ลับล้อมนะครับได้เตือนอิสราเอลต่อการกระทำโง่เขลาใดๆต่อบรรดาสิ่งอำนวยความสะดวกทางนิวเคลียร์ของอิหร่าน เขาได้เรียกนะครับบรรดาภ,ายภายัยคุกคามของอิสราเอลต่ออิหร่านว่าเป็นหนึ่งการยั่วยุหนึ่งที่อันตรายมากอิสราเอลนะครับกล่าวอ้างว่าอิหร่านอาจจะในไม่ช้าไม่นานนี้นะครับมีอาวุธนิวเคลียร์ซึ่งพวกเขามองเห็นว่าเป็นภ,ยภยัยคุกคามที่ยังคงมีอยู่รัเสเซียนะครับเตือนอิสราเอลเหนืออิหร่านกล่าวโดยเซอร์เกย์ลาฟลอฟรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของรัเสเซียว่าถ้าหากอิสราเอลโจมตีบรรดาสิ่งอำนวยความสะดวกทางนิวเคลียร์ของอิหร่าน มันอาจจะเป็นหนึ่งการยั่วยุหนึ่งที่อันตรายอย่างมากผู้แทนพลังงานปรมาณูนานาชาตินะครับควบคุมบรรดากิจกรรมนิวเคลียร์ของอิหร่านอย่างเข้มงวดแต่องค์การนั้นไม่ได้มองเห็นหลักฐานว่าเตหรานกำลังถ่ายโอนมันสู่ช่องทางทางการทหารอิหร่านนะครับได้เริ่มนะปฏิบัติการคำมั่นสัญญาที่แท้จริงสงต่ออิสราเอลในวันที่หตุลาคม มันได้มาในการตอบโต้ต่อการรอบสังหารอิสมาอิลฮานีเยของฮามาสและฮัสซันนัสลาลอของเอชบุลลออิรานนะครับได้เตือนว่าบรรดาการละเมิดต่างๆในอนาคตของบุรณภาพแห่งดินแดนของพวกเขาจะได้รับการตอบโต้ที่รุนแรงขึ้นในเดือนเมษายนนะครับอิสราเอลได้โจมตีสานกงศุลของอิหรานในดามัสกัสสร้างการยั่วยุปฏิบัติการคำมั่นสัญญาหนึ่ง ของอิรานอิรานนะครับได้ยังคงรักษานะครับว่าพวกเขาจะไม่อดทนความก้าวร้าวใดๆต่อไปจากอิสราเอลแถลงการของรับรองนะครับได้มาทมกลางการขยายตัวบรรลายความตึงเครียดต่างๆระหว่างอิสราเอลและอิรานในภูมิภาคนั้นรับรองนะครับได้เน้นย้ำว่าการโจมตีใดๆต่ออิรานอาจจะสามารถมีบรรดาผลที่จะตามมาทางภูมิภาคอย่างรุนแรง การตือนต่างๆของอิหร่านรวมถึงบรรดาการโจมตีที่มีโอกาสเป็นไปได้ต่อทหารต่อโครงสร้างนะครับพื้นฐานทางการทหารและนิวเคลียร์ของอิสราเอลนะครับมันข่าวแปรต่างประเทศที่นี้นะครับก็ต้องบอกว่าท่าทีของรัเสเซียนะครับก็นุนหลังอิหร่านอยู่นะเพราะว่าเขาก็เตือนนะครับว่าอย่ากล้าโจมตีอิหร่าน นี่เป็นการเตือนนะครับจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศนะครับของทางรัสเซียนะครับเซอร์เกย์ลาฟลอว่าถ้าการโจมตีนะโดยเฉพาะบรรดาที่ตั้งนะทางิวเคร์นะกิจกรรมยูเคร์ของอิหร่านเนี่ยมันทำให้เกิดการลุกลามบันปลายนะครับเพราะว่าอิหร่านนะก็ปฏิญาณว่าจะตอกโต้นะครับด้วยปฏิบัติการคำมั่นสัญญา3หรือไม่นะอันนี้ติตดตามดูนะครับ ราะว่าดูเหมือนว่าจะมีการพบพูดคุยประชุมกันในระดับสูงนะครับระหว่างรัสเซียกับอิหร่านอยู่นะครับแล้วประกอบกับรัสเซียออกมาเตือนเช่นนี้เนี่ยนะก็เป็นการบอกไว้ว่ารัสเซียนะครับอาจจะเข้ามาแทรกแซงเข้ามาช่วยเหลือสนับสนุนอิหร่านในดุกกลางนะครับนั่นก็คือเป็นการเผชิญหน้าตรงระหว่างอิสราเอลกับอิหร่านได้นะครับต้องติดตามสถานการณ์กันต่อไปนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ